สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องนะคะ วันนี้มาสไตล์แปลกๆ เดี๋ยว จะบอกว่าอะไร จะสรุปให้เทคนิคการทำ YouTube บางคนถามว่าทำไมยอดวิวน้อย แต่ทำไมบางคนได้เงินเยอะกว่าเขาคิดมาจากอะไร แล้วก็การทำช่องใหม่ทำอย่างไรให้ผ่านกฎอย่างไวๆนะคะ บอกเลย ค่อยสรุปมาให้เป็นตารางเป็น timetable ไม่ใช่ขยันนะ แต่เป็นการขี้เกียจขี้เกียจพูด เพราะบางทีพูดกลับไปกลับมาวกไปวนมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะเบื่อเลยาจะหาว่าไม่มีสาระอะไรเลย ก็เลยทำเป็นตารางมาให้ดูไปอ่านไปดูไปชมกันเองนะคะ ไปชมกันเลย แม้ว่าท่านผู้ชมที่ลงทะเบียนเป็นประเทศไทยนะคะ แต่ว่าถ้าย้ายไปอยู่ประเทศอื่นแล้วเอ่อ YouTube จะเช็คผู้ชมจาก ไอ พี ของเครื่องเครื่องนั้นนะคะ ก็จะทำให้ค่าค่าอะไรนะ ซี เอ็ม พี นะสูงกว่าเนาะเขาจะเช็คตามจุดที่ผู้ชมดูแล้วทีนี้ทำไมพูดเรื่องดราม่าหมอลำขออนุญาตตกเป็นภาษาลาวด้วยค่ะ เป็นหยังว่าเรื่องดราม่าหมอลำคนเฮ็ดช่องหมอลำถึงได้ยอดวิวดี หรือว่าช่องทำเรื่องดาราดังๆ เพราะว่า เอฟ ซี ส่วนมากอันนี้ข่อยคิดเอาเองได้พี่น้องข่อยคิดเอาเองก็คือว่า คนอีสานน่ะ ไปอยู่ต่างประเทศหลายจ้ะ เพราะฉะนั้นจุดเช็คอินเราน่ะ ก็เลยอยู่หลากหลายแหล่งทั่วโลกเราพูดเรื่องหมอลำน่ะ เราจะได้ยอดวิวแล้วก็ค่าโฆษณาที่สูงกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าระหว่างไลฟ์สดกับการทำคลิปอันไหนเลิศกว่ากันดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ สำหรับที่ดูสไลด์กันจนมาถึงจุดนี้แล้วเนาะก็พอเข้าใจหลักการคร่าวๆของ YouTube นะคะ วิธีการคิดเงินว่าอยู่ที่ไหนควรทำอย่างไร แล้วทีนี้น่ะ เราเปิดช่องใหม่เนาะเราควรจะทำยังไงจะสรุปให้อีกทีนะคะ เป็นภาษาพูดก็คือแบบว่า อุ้ยทำไมพูดไปจะตกภาษาลาวล่ะพี่น้องเออขอเว้าลาวเด้อก็คือว่าสำหรับคนที่เปิดช่อง YouTube ขึ้นมาใหม่นะจ๊ะถ้าคนครบถึงห้าสิบคนแล้วเฮาสามารถขึ้นไลฟ์สดได้แม่นบ่จ้ะพอเฮาขึ้นไลฟ์สดได้แล้ว เราขึ้นไลฟ์เลยจ้ะขึ้นไลฟ์แนวไหน ขึ้นไลฟ์แนวตั้ง เพราะว่าการไลฟ์แนวตั้ง คนทุกมื้อนี่ใช้โทรศัพท์หลาย อุปกรณ์ในการดูไอ้ YouTube คือโทรศัพท์ขึ้นไลฟ์แนวตั้งไปเลยค่ะ พูดคุยพูดปะกับ เอฟ ซี พูดอะไรก็พูดไปเถอะ เออเฮาก็สิได้ เอฟ ซี เขามากดติดตามเฮาผู้เพิ่นมักสไตล์เฮาเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะมากดติดตามเรา ก็คือจะทำให้เราถึงยอดไอ้ผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ไวเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวข่อยได้ประสบการณ์ตรงนะคะ ขึ้นไลฟ์สดน่ะมีปฏิสัมพันธ์กับ เอฟ ซี ทำให้มีผู้ติดตามครบพันหนึ่งพันเร็ว แล้วก็เราสลับกันกับการลงคลิปนะคะ ลงคลิปที่เป็นลายขวางนะคะ ลงคลิปที่เป็นลายขวางสักสามนาทีก่อนเลยอันดับแรกไม่ต้องเยอะว่าจะต้องเป็นแปดนาที เพราะว่าคนน่ะ พี่น้อง คนไทยน่ะสมาธิสั้นเว้าซื่อๆซะโอเค เพราะว่าโอเค ถ้าใครพูดภาษาอังกฤษได้ ก็ทำภาษาอังกฤษแนบกันไป ก็สลับกันไปเพื่อจะได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้น ที่ค่อยบอกว่าคนไทยสมาธิสั้น อันนี้อย่าโกรธนะ อันนี้พูดถึงความเป็นจริงบางทีเราเปิดคลิปขึ้นมา โอ๊ย ไม่น่าสนใจฉันไปดีกว่าไม่รู้พูดอะไรเขาก็จะไปเขาก็จะทิ้งเราไป เพราะฉะนั้นก็คือเอาประเด็นเนื้อเนื้อใส่ไปก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักสามนาทีสองนาทีว่ากันไปเป็นการเก็บชั่วโมงสะสมชั่วโมงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะเพราะหลังจากนั้นถ้าว่าเก็บไปมันอาจจะช้านิดนึงอาจจะแลช้าแลอะไรใด ๆ ก็ช่างมันเถอะพี่น้องอดทนเอาข่อยนะถือว่าโชคดี ได้กำลังใจจากเพื่อนแอน แล้วก็หลายๆ คนเออทำไปเถอะทำไปเถอะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเข้ามาติดตามแล้วก็มาดูให้บางคลิปอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าคุณจับประเด็นไอ้ที่จะให้ไวๆก็คือข่าวที่เป็นกระแส เรื่องดราม่าแหละหนึ่งคนดูดีดูหลายเนาะค่ะ คนเบิงดีเบิงคักเบิงไวยอดวิวขึ้นพุ่งปูดพุ่งปูดนะคะ แต่ใด ๆ ก็คือคลิปไหนที่มันมีสาระมีประโยชน์ มันก็จะเลี้ยงช่องเราไปได้เรื่อยๆ คนก็จะดูอยู่เรื่อยๆ เหมือนคลิปทำอาหาร คนไทยที่แน่ๆแล้วมาอยู่ต่างประเทศนี่ทำกับข้าว หลายคนทำกับข้าวไม่เป็น ฉันจะดูคลิปทำอาหารก่อนเลย คลิปทำอาหารก่อน คนก็ย้อนดู อยากดูผัดไทยก็มาดูบางคนก็ยังไม่รู้ว่าสูตรผัดไทยคืออะไร ก็ไปดูหลายๆ ช่องมาวนกัน คนไทยกลับมาใหม่ไม่ใช่แค่เพราะเฉพาะไทยถ้าทำเป็นภาษาอังกฤษได้ก็ดี เพราะว่าฝรั่งก็อยากดูใช่ไหมคะ มันจะเลี้ยงช่องเราไปได้เรื่อยๆ เหมือนคลิปที่เป็นความรู้ แต่คลิปที่เป็นกระแสขึ้นมาพูดตุ้ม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 ไป พรุ่งนี้ก็เรื่องใหม่เข้ามาแทน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขยันเนาะ แล้วพอเราช่องผ่านแล้วก็ตามที่สไลด์บอกว่า ถ้าจะอยู่ถาวรก็คือทำเป็นคลิปนะคะข่อยก็พยายามทำเป็นคลิปนำแล้วก็ไลฟ์สดนำเพื่อสิบ่ถิ่มบางเรื่องบางเรื่องนะพี่น้อง เรื่องบางเรื่องคือมันด่วนขึ้นมาเลย ฉันอยากจะพูดน่ะ ต้องเข้าใจคนอารมณ์คนทำช่องด้วยนะ บางทีไม่มีอารมณ์ก็ไม่พูด แล้วทีนี้พอเรื่องหนึ่งมันจะปิ๊ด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 ขึ้นมา ฉันต้องทันเหตุการณ์ อันนี้ขึ้นไลฟ์สดไปเลย ก็ควบคู่กันไปค่ะ ส่วนคลิป Short Short เนาะค่ะ Short ใน YouTube นี่ เขาสิบ่ได้คิดชั่วโมงให้เฮาเด้ แต่ว่าทำให้คนเห็นแล้วช่องเราเพิ่มนะคะ ก็ Short ก็ทำลงไป จนกระทั่งเราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคลิป Short ก็จะกลายเป็นเงินอัตโนมัตินะคะ เขาก็จะคิดยอดวิวให้เรานะคะ YouTube น่ะ ขั้นตอนไม่วุ่นวายเหมือนบ้านฟ้า บ้านฟ้ามีทำนู่นนี่นั่น talent เยอะแยะ แต่ทำ YouTube ขออย่างเดียวให้อดทน อดทนและก็ขยันนะคะ อดทนแล้วก็ขยันคิดคอนเทนต์พอผ่านไปแล้วความตันต่อไปคือจะทำเรื่องอะไรดีนะคะขอยก็เฮ็ดไปตามป่าตามดงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่คิดจะทำช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยาชาแนลด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ที่พยายามจะหาสาระมั่งแล้วก็เรื่องบ้าบอคอแตกว่ากันไปนะคะ ก็อยากจะเป็นสาระมั่งสนุกสนานมั่งนะคะ ไม่ได้ไอ้นี่ซีเรียสจนเกินไปเนาะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย